สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะพบกับผม EMPORINO คนดีคนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือหายไปโคตรนานเลยรอบเนี้ยหายไปเป็นเดือนนะฮะคือพวกผมไม่ได้สุ่มตัวละครที่เข้ามาในช่วงระหว่างเดือน2เดือนมานี้เพราะว่าผมเก็บตั๋วไว้มาสุ่มตัวนี้ครับยังตัว แข่งขันต่อภาพนี่ซุยริวครับผมจะสุ่มซุยริวแต่ก่อนหน้านั้นนะครับก็จะมีตัวละครหนึ่งที่ลงตู้ตั๋วส้มตัวอะไรนะนั่นแหละเนี่ยโซนิกนะครับโซนิกร่าง2นะซึ่งผมอวยมากๆเลยนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับว่าควรปั้นตัวไหนนี่ครับต้องโซนิกเท่านั้นนะครับผมก็คือมันแรงมากๆเนื่องจากเป็น damage charge นั่นเองนะครับตอนนี้โซนิกผมก็อยู่ที่3ดาวเองนะครับยังไม่ได้ขึ้น4ดาว5ดาวเลยนะครับวันนี้ก็เตรียมตั๋วไว้อยู่ทั้งเซิร์ฟหลักแล้วก็เซิร์ฟรองนะครับไม่รู้ว่ากี่ตั๋วที่210ใบนะครับซึ่งมันก็จะมีการันตีอยู่แล้วมันก็มีการันตีไหนว่ากำหนดตอบแทนเนี่ยถ้า183 180 ครั้งก็จะได้โซนิกแล้วก็ได้ประมาณ60เศษไม่รู้ว่าจะขึ้น5ดาวได้ไหม วันนี้ก็จะมาลองนะฮะ test ดวงก่อนจะไปสุ่มซุยริวนะครับซุยริว SSR บวกไม่ใช่ SSR บวกดิ UR เว้ยเฮ้ยช่วงนี้ก็จะวุ่นๆหน่อยๆก็เตรียมตัวรอบรรจุอย่างนั้นละก็เหงาๆนะทุกคนไม่มีคอนเทนต์ลงก็เลยไม่ได้อัดคลิปอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่าในตู้นี้มีอะไรบ้างนะครับผมในตู้สีแดงเอ้ยเดี๋ยวเขาเอาออกแล้วเหรอเดี๋ยวนะตู้ธรรมดาอ๋อยังอยู่ถ้าตู้ธรรมดาก็จะมีครบเลยนะครับแต่ถ้าเป็นตู้ที่เป็นตัวนี้นะครับก็จะมีเอ๊ะมีแต่ตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยากได้ฟูบุเอ๊ะทัตสึมากิตัวเนี้ยผมยังไม่ได้เลยดีละเอาละผมจะสุ่มให้หมดเลยนะครับ210ใบครับผมครั้งแรกนะครับไปเลยกดข้ามเลยอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่หวังอะไรมากมายโอ้โหเป็นจีนัทนะครับครั้งที่2นะผมสุ่มให้หมดเลย210ใบเนี่ย จัดมาให้หมดนะยังไงก็ดองก็ไม่ได้มีใช้แล้วเอ้ยโอ้มา2ตัว EI อังกับตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้หอกหน่อไม้เนี่ยจำชื่อไม่ได้ช่างมันจีนัทนะฮะจีนัทนะครับโอ้เป็นอะไรเนี่ยไม่ใช่ผู้สื่อสารทะเลลึกจำชื่อมันไม่ได้อีกแล้วเฮ้ยทำไมมันจำชื่อยากขนาดนี้แต่ละตัวเฮ้ยเป็นอะไรเอ่ยตอนนี้เป็นหน้ากากหวานตัวตีบอสชั้นดีนะครับครั้งนี้โอ้โหเป็นฟุเคกเก่าสีทองยังไม่มาเลยโซนี่เคยลูกพ่อ70ใบแล้วนะเฮ้ย70ใบแล้วถ้าเป็น SSR บวกตอนนี้การันตีลูกแก้วแล้วเนี่ย มาดิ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  ผู้เสกสารทะเลลึกครับผม มาครับผมผ่านไปอุ้ยมาแล้วใช่หรือเปล่ามนุษย์ได้สร้างมลพิษโอ้ยวัคซีนแมว เอ้ยพอครับผมตัวนี้ไม่เอานะ5ดาวแล้วนะครับพอแล้วลูกพี่เอาเป็นโซนิก2เฮ้ย โซนิก2มาดิมาดิไม่เอาการันตีดิขอแบบสักตัวหนึ่ง2ตัวก็ได้ไป210ใบนี่มันยังไม่ได้อะไรเลยเหรอวะเฮ้ยมันยังไม่ได้สักร่างเลยเหรอ มันไม่ได้สักตัวเลยเหรอ ผมไม่เอาการันตีอย่างเดียวได้ปะขอแบบ มาอีกดิมาอีกมาอีกมาอีกหน่อยสีแสงทอง มาอีกโอ้โหแม่งเอ้ยเฮ้ยโอ้ยใช่เปล่า เจ้าพวกมนุษย์จง ใครวะ โอ้โห ไม่แต่งวะ โอ้ยโอ้ยเนาะมาอีกมาอีกมาอีก70ใบทุกคน70ใบครับผม60ใบเร็ว โซนิก2ก็ยังไม่มาเลยนะดวงค่อนข้างจะเกลือเลย ค่อนข้างจะเกลือเลยทุกคนโอ้โห ดวงข้าพเจ้าค่อนข้างจะเกลือเลยตอนนี้ไม่มีอะไรอีก เป็น สติงเกอร์จำชื่อมันได้แล้วอีก30ใบครับทุกคน <laughs> อีก30ใบโอ้โหเป็นกอริลลาไซบอร์ก ทุกคนผมโดนการันตีไปแล้วนะ ผมโดนการันตีไปแล้วนะแล้วผมยังไม่ได้เลยสักตัวนะครับที่เป็นโซนิกร่าง2มีโหลดต้องมานะเฮ้ยท้อแท้วะทุกคน10ใบสุดท้าย10ใบสุดท้ายโอ้โหไม่มีอะไรเลย เศร้าใจอ่ะเดี๋ยวโบนัสให้เลยแล้วกันนี่ผมเหลือตั๋วอีก30ใบนะ ยังไงก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วแหละเฮ้ยมีลูกแก้วให้ด้วยเหรอเฮ้ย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  ยังไงซุยริวร่างแรกเดี๋ยวก็จะได้นะเอามาใส่ตู้นี้ก็ได้เผื่อจะได้เอาไม่พูดทำเพลงไปเลยครับตั๋วม่วงอุ้ย ลูกแก้ว มาเฮ็ดหยังวะเดี๋ยวนี้มันมีลูกแก้วด้วยเหรอวะ เฮ้ยไม่ใช่ลูกแก้วสิหินเฮ้ยดวงดีเหลือเกินนะเป็นตัวเนี้ย ฮึบฮึบ อีกครั้งสุดท้ายมีไหมมีไหม ไม่มีไม่มี โอ้ จบ ไปที่เซิร์ฟรองกันทุกคน มาครับอยู่ในเซิร์ฟรองเรียบร้อยนะครับผมมาไปสุ่มกันเลยนะครับเฮ้ยอันนี้ก็มีตั๋วม่วงอีก31ใบแล้วก็ตั๋วแดงอีก200ใบครับผมลุยเลยลุยเลยนะครับพอๆกันเลยนะฮะดูดีว่าตัวเซิร์ฟรองอาจจะดวงดีกับตัวเซิร์ฟหลักก็ได้นะผู้สงสารแทนเลยเซิร์ฟรองผมจะสุ่มเหมือนกันนะครับซุยริวนะฮะอ่ะเป็น Golden Ball นะครับมันต้องได้สักตัวละว่า สุ่มมาตั้ง400กว่าใบโซนิก2ไม่ออกเลยสักตัวนี่ก็คือแบบจะเกลือมากไปไหมฟูเคเกานะฮะมาครับเป็นฟูเคเกาแล้วโอ้ทูพอยต์ ก็นึกว่าจะโหลดอะไร <laughs> โอ้แล้วก็เป็นอะไรวะเนี่ยสเน็กแมนแล้วก็ อันนี้ชื่ออะไรบูไฟบูไฟเอ้ยมาเป็นสติงเกอร์นะฮะสติงเกอร์สติง แล้วก็สมายแมนนะครับโอ้โห ตัว SR ก็ได้ตัว SR แบบ ปาปะมาแล้วทุกคนใช่ไหมออก โอ้ยได้จะเอาเก โอ้เจ มาทำไมล่ะเจUR ผมก็ไม่ได้สุ่มกันนะฮะเฮ้ยเขาลงวงล้อนี่ลืม หรือเปล่าจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ฟูเคเกาแล้วก็สมัยแมนแล้วก็เป็นฟูบุกินะครับฟูเคเกาสมัยแมนฟูบุกิ แล้วก็ผ่านไป100กว่าใบแล้วทุกคนนะครับโซนิก2ก็ยังไม่มาให้เราเจอหน้านะฮะ <laughs> ทำไมมันช่างดวงซวยอย่างนี้โอ้ my god โอ้โหโอ้โห ทำไมดวงเอ้ยโอ้โหจำชื่อมันไม่ได้แล้วไอ้ตัวเนี้ยเฮ้ยดวงตกว่ะเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยมนุษย์ได้สัก อีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วเหรอวัคซีนแมนพิโกโล คุณอีกแล้วเหรอคุณพิโกโลโอ้โห คือจะเอาตัวอื่นให้ผมไม่ได้เลยเหรอคุณพิโกโลนี่ก็ คุณพิโกโลจะมาแบบ อ๋อสติงเกอร์สีทองสีทองมาอีกเฮ้ย โอ้ยมาแล้วต้องใช่แกคิดว่าจะหนีฉันได้งั้นเหรอโซนิกแน่นอนจังหวะนี้ ฝังสี่เงาโอ้ยอย่างเท่เลยอะเฮ้ยดีใจว่ะ <laughs> ไม่เคยดีใจเท่านี้มาก่อนเลย เอ้ยเอาอีกตัวก็ดีนะ GM เฮ้ยมันอัดอั้นมานานว่ะทุกคน <laughs> สุ่มมาทั้งแบบจะ400ใบเพิ่งออกแค่ตัวเดียวโอ้โหท่อแท้เลยทุกคนเอ้ยมีโหลดนะฮะมีโหลดแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะมากันที่ตัวม่วงกันเลยแล้วกันนะฮะสำหรับเซิร์ฟนี้ผมอยากได้ อะไรดีอะเฮ้ยเกลวินผมอยากได้เกลวินว่ะเฮ้ยมาเกลวินเกลวินเกลวินไม่ใช่เกลลินเกลวินนะครับ เกลวิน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 เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่ มาทำไมวันนี้ เกลวินไม่ใช่เกลลินเกลวินเกลวินต้องมาเฮ้ย แม่งเอ้ย ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยทุกคน ก็คนขอปิดไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นการ test ดวงก่อนที่เราจะไปทำการสุ่ม UR ซีริวนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้ที่ห่างหายไปนานก็ไม่รู้จะลงคอนเทนต์อะไรแต่ก็ขอย้ำไว้ก่อนว่าผมยังเล่นอยู่นะครับถึงแม้ทุกคนจะย้ายเกมไปแล้วผมก็ยังคงเล่นเพราะว่ามันเป็นเกมแนวเขาเรียกอะไรผมไม่ต้องไปดูแลอะไรขนาดนั้นทุกวันทุกเวลานะก็เข้ามาบ้างบางครั้งนะแต่เข้าทุกวันนะ เข้าทุกวันก็เข้ามาเช็คเข้ามาเคลียร์นะเก็บตั๋วดองตั๋วผมก็สนุกดีกับการสุ่มนั่นสุ่มนี่นะดองนั่นดองนี่ผมก็มีความสุขดีกับการตีดันแต่ละดันนะก็เอาตัวละครมาก็เอาตัวละครที่ชอบนะก็ไม่ได้ไปแข่งกับใครอ่ะผมก็สายฟรีซะด้วยสินะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็ขอให้อยู่ด้วยกันนานๆนะครับปีใหม่นี้ก็ใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนี่ปีนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าบ๊ายบายนะครับจุบุย